พี่เจงยาวพี่เจงยาวพี่ยาว
เฮ้สวัสดีครับผมคิม CreativeKim นะครับผมตอนนี้นะฮะเราอยู่กันที่ AIA สาทรนะครับทาง POPS นะครับได้ทำการจัดอีเวนท์ที่ยิ่งใหญ่นะครับนั่นก็คือการแข่งขัน Mario Kart Circuit ในแบบชีวิตจริงนั่นเองนะครับก็ใช้เหมือนเป็นระบบ AR ในการแบบจับหน้าจอแล้วก็กดใช้ item ใช้ของ realistic ขนาดไหนนะฮะคุณมาดูใกล้ๆนะฮะนี่คือตัวกล่องใช่ไหมฮะชกไปใช่ไหมมันจะมี item มีของมาคุณดูนะฮะชกปุ๊บปรึ๊ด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 
อายไหม
ขึ้นมาแล้วฮะได้มาแล้วนะฮะ
จัง
ที่สำคัญนะครับกล่องนี้เป็นกล่องที่ไม่ธรรมดา มีเชือกเอ็นผูกอย่างดีนะครับ
ไปแกะของเขา
เดี๋ยววันนี้เราไปดูบรรยากาศกันเลยครับผม ตอนนี้นะฮะเขากำลังแข่งขันในรอบแรกกันแล้ว ในแต่ละรอบเนี่ยจะเล่นกัน 4 คน แล้วก็จะเอาแค่ top 2 เท่านั้นที่จะผ่านเข้ารอบไปเรื่อยๆเรื่อยๆคนที่ได้แชมป์คนเดียวคนสุดท้ายจะได้รับเงินรางวัล 5,000 บาท วันนี้เราตั้งใจมาเพื่อสิ่งเดียวเท่านั้น
ความสามัคคีใช่ไหมพี่
ความร่ำรวย
มาแบบว่าเล่น ๆ อยู่แล้ว
แป๊บหนึ่งคันอันชันไปก่อน ถอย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 
ไปเขาจบ
พี่รู้ไหมว่ากด item ใช้ L1
ผมจะไม่มีอะไร item ไม่ใช้เลยนะ
เฮ้ยตอนที่หนึ่งตอนที่หนึ่งตอนที่หนึ่ง 5,000 5,000หลายคนอาจจะเห็นว่าในเกมเนี่ยเป็นอย่างนี้ใช่ไหมคุณดูในชีวิตจริง ค่อยๆขับไปเรื่อยๆนี่ฮะเขาใช้เทคนิคนะครับ การ stream snipe นะครับเขากำลัง stream snipe โลกความเป็นจริงอยู่นะฮะอยู่ใกล้กันอยู่ใกล้กันเฮ้ยทิ้งกล้วยไว้ทิ้งกล้วยไว้ไอ้คนมันสะดุดเป็นไงบ้างครับพี่จ๊อบ
ผมเริ่มเล่นได้แล้วโอ้ย
นี่
ติดติดติด
จรวดติดได้ไงวะ
พี่เจงคิดว่าวันนี้จะชนะไหมฮะ
โอ้มึงดูสภาพดิ
คิดว่ามีความมั่นใจไหมฮะว่าจะชนะวันนี้
แน่นอนอยู่แล้วครับรถ
ก็ชวนคุยจังเลยมึงไม่ไปชวนทีมมึงคุยล่ะติดอีกแล้วไอ้เหี้ยถอยหลังดิ
อันดับ 4 ไม่ใช่เลขอันดับนะ
คนอื่นเขาได้หนึ่งไงเขาน้อยอ่ะ เราต้องสี่อ่ะ
อ๋อเน้นมากไว้ก่อน
เราเน้นจำนวนอ่ะ
พี่รู้ใช่ไหมว่าเขาเอาเข้ารอบแค่สองคน
เฮ้ย เอาเหรอ
กลับมาดูที่หนึ่งครับน็อตน็อตไม่เข้าเส้นชัยแล้วเร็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 ว
ตึ๊ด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 
เฮ้ยโกงปะเนี่ยเดี๋ยวก่อนเคลียร์ก่อนโกงเปล่า
เขาเรียกว่ามีการฝึกฝนมาอย่างดี
เฮ้ย
อย่าว่าแต่งั้นเลยพี่ ยังไม่ครบรอบ
มันกากอ่ะ โอ้โห
รู้สึกไงบ้างครับพี่จ๊อบ
ไม่ยากเท่าไหร่
ที่ดูที่หนึ่งกับที่สี่ห่างกันเป็นนาที
30 วิ
ถามเราดีกว่า รู้สึกไงฮะจู่ๆได้ที่หนึ่งเฉยเลยฮะ
ฟุกครับฟุก
วันนี้นะฮะเราได้สร้างมิติใหม่ของวงการนะครับ เราสามารถปั้นชูบักก้าอีสปอร์ตได้แล้วนะครับดีใจมาก เมื่อกี้รู้สึกไงบ้างฮะ
สบายฮะ
หมายถึงว่าขับสบาย
นั่งสบายเลยเก้าอี้เขานั่งสบายมาก
ถือว่าพลาดเงินรางวัลแต่ไม่เป็นไรผมมีของรางวัลให้พี่
จริงป่ะ
นี่เป็นเหรียญ
เฮ้ย
เป็นเหรียญทองที่กินได้ด้วย
อิ่มแล้วทีนี้
มอบให้เป็นรางวัลนะ
ขอบคุณมากนะครับ เมื่อกี้น่าจะเห็นฝีมือผมขับ Mario Kart ไปแล้ว เป็นไม่ได้ก็ลืมซะนะฮะ ไม่ต้องไปจำมันมากเอาให้อิ่ม
เอาพี่ลองดู
โอ้โหไม่น่าใช่แล้ว
สักหน่อยนะ
อืม
พี่กัดจริงอะ
ก็มึงบอกให้กูลอง เดี๋ยวดูอีกคนหนึ่งของผม
คือชนะแน่
ก็ต้องใช่แล้วล่ะ
ไปดูรอบต่อไปครับ แน่ใจว่าจะนั่งข้างกันจริงๆใช่ไหมฮะ
ได้ให้โอกาสเปลี่ยนที่กันก่อนเอาไหม
ผมเปลี่ยนที่ได้
ไม่เอาหรอก
เอ้า
เฮ้ยโดนเบียดจ๊อบโดนเบียดแล้วหนึ่งแล้วหนึ่งแล้วหนึ่งแล้ว
ดูหน้า
เฮ้ยโดนครับจาน
เราไม่คุยเลยอะ
ตั้งใจหน่อยดิตั้งใจหน่อยดิเฮ้ย
โอ้
จังหวะที่สองแล้ว
เอาถือว่าเข้ารอบ
เข้ารอบมา
เอาจริงนะช่องกูไม่ควรเข้ารอบ
ต้องเรียกว่าโชคดีมากๆเพราะว่ารอบสุดท้ายดันได้ item ทำลายคนอื่นมาดีแต่โอเคฮะเข้ารอบฮะเดี๋ยวไปเจอรอบต่อไป เอ้านี่คุณกลับมาได้อีกรอบแล้ว
อะไรวะ
รอบนี้คือคุณจะที่หนึ่งแล้วใช่ไหม
ของจริงสุดๆอะ
ของจริงแล้วสุดๆแล้วครับเฟิร์สนี่เป็นการเล่นเกมครั้งแรกในชีวิตด้วย
ครับ
คุณอ้ำฮะ
ครับ
คิดยังไงฮะคิดว่าจะชนะไหมฮะ
ไม่
คุณรู้ใช่ไหมว่าวันนี้ใครแพ้ปิดช่อง
เฮ้ยผมลาออกทันไหม
เฮ้ยที่หนึ่งว่ะ
เอา
เฮ้ย
เฮ้ยที่หนึ่งว่ะแตกว่ะเฟิร์สฮะ เอาครั้งแรกได้ที่3นะฮะเอาที่4แล้วนะฮะผมไม่เคยเห็น Youtuber ใครเครียดขนาดนี้มาก่อนนะมันใครเครียดหรือเครียดกัน
แล้ว
ไปเลยไปเลยไปเลยแล้วที่หนึ่งแล้วที่หนึ่งจำวันที่แข่งกินจุได้ไหมคุณเคยผิดพลาดล้มเหลวมาขนาดไหน
รู้สึกไงบ้าง
เงินเดือนไปแล้ว
ก็ถือซะว่ามือนี้กูเลี้ยงแล้วกันเงินเดือนก็รอไปก่อน
ครั้งนี้เป็นโอกาสคุณจะต้องเป็นที่หนึ่ง
ที่หนึ่ง
เข้าแล้วเข้าแล้วเข้าแล้ว
เงินเดือนไปแล้ว ที่หนึ่งที่หนึ่ง
ว้าวเป็นไงฮะเฟิร์สเล่นครั้งแรกได้ที่หนึ่งเลยรู้สึกไงฮะ
เหนื่อยดูพี่ดุ้งดีกว่าพี่น็อตเราอะที่หนึ่งกันใช่ป่ะใครไม่รู้ไม่ได้ที่หนึ่งก็ไม่รู้
ไม่เอาไม่จำเป็น เดี๋ยวเจอรอบเดียวกันเดี๋ยวกูจะแซงมึง
พี่น็อตพี่เราสตาร์ทที่สี่อะไรเนี่ย
3
ดูดิเขาไปไกลกันหมดแล้วเนี่ย
เฮ้ย
จะเข้าบ้านเหรอ
ไปดูที่หนึ่งเขาไปแบบ
เขาถึงอุโมงค์แล้วนะ
เกิดอะไรขึ้นครับ
โดนสวนตอนแรกเลย
พี่เกมความเห็นหน่อย
คือชัยชนะคงหวังยากแล้วเอาไปทำให้มันเกมสนุกแล้วกัน
เขาจะเข้าแล้วน่ะเขาที่หนึ่งแล้วน่ะโอ้ถ้าเขาเข้าที่หนึ่งไปแล้วขอความเห็นนะครับ
โอ้ยดีกว่าผมนิด
ดูของผมดิพี่ยังไม่เข้าเลยเขาเข้าไปแล้วเนี่ย
แพ้เลยเดี๋ยวเราไปดูเชียร์พี่คิมต่อ
เฟิร์สครับรอบนี้เป็นรอบ 12 คนแล้วนะฮะแล้วคนที่คุณต้องเจอเนี่ยคือคนที่ล้มผมได้เมื่อรอบที่แล้วนะครับ
เฉพาะที่หนึ่งเข้ารอบนะครับ
และอย่าว่าแต่คนเดียวมีทีมงานมาชนด้วยนะครับ
ผมเชียร์ทีมงานดีกว่า
เดี๋ยว มีอะไรอยากจะบอกกับคู่แข่งไหมฮะ
มึงบอกเขาว่ายอมแพ้ดีกว่ายอมแบบให้กูอะไรเงี้ยได้ไหม
อ๋อคือพี่
คนดูเขาก็จะแบบเฮ้ยเป็นคนดียอดเยี่ยมมากเลยครับนี่นะ
ผมไม่ยอมพี่
เอาละ
แข่งแล้วเฮ้ย
ตอนนี้นะสิ่งที่เกิดขึ้นนะครับก็คือว่าพี่จ๊อบไปอยู่กับทีมงานแล้วครับทำอะไรครับพี่จ๊อบ
ป้อนเป็นไฟเขาครับ
แล้วทำไมไม่ป้อนทีนึง
จังแรงมาแล้วไม่สนใจแล้ว
ประเด็นคือรถทีมงานเนี่ยไม่ได้อยู่ที่สี่ด้วย
เขาให้มาให้ชนครับ
นะครับตอนนี้พี่เจงอยู่ที่2นะครับในขณะที่ CreativeKim อยู่ที่1นะครับผม
ผมไม่ยอมพี่หรอกพี่เจงพี่เจงยาพี่เจงยาพี่ยา
เอาละครับตอนนี้รถเฟิร์สเอาไปยังไงครับเข้าไปครับเข้าไปครับ เอาพี่เจงเข้าเหรอเกิดอะไรขึ้นเนี่ยเฟิร์ส
รับไม่ได้
ไม่ได้
ผมจะบอกพี่เจงพี่เมื่อกี้อ่อนให้
มึงช้าไปแล้วตอนต้นคลิป
อันนี้จับมือหน่อยฮะจับมือหน่อยฮะน้ำใจนักกีฬาฮะ
มึงไม่ได้ช่วยอะไรอ่ะ
กูยืนให้กำลังใจอยู่นี่
ให้กำลังใจเหี้ยเป็นไฟเต็มๆเลย
พี่คิมว่าไงไม่รอบนี้
แป๊บนึงนะจับรถให้ใหม่ได้ไหมมันโอ้โหติดหน้าหลังเลยคันเขาอะโกงอะ
ตำแหน่งเริ่มออกตัวสำคัญมากถ้ารถเราเหลื่อมคนอื่นเขาได้เปรียบหรือเขาเรียกว่าโกงอะไรไปแล้ว
เฮ้ยตั้งใจไปเปล่า
มึงเอาจริงเอาจังเหมือนกันนะ
เอาวะมาวะความหวังอยู่ที่พี่นะพี่
เฮ้ยรถ
เฮ้ยเร็วเร็วเร็วเฮ้ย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 
เรื่องปิดช่องเมื่อกี้ว่าไงครับพี่
คุณรู้ใช่ไหมว่าวันนี้ใครแพ้ปิดช่อง
พี่เข้าใจผมใช่ไหม
No comment ฮะ No comment
ที่แพ้ก็ต้องดูแล ตัวเอง
อธิบายความรู้สึกอ่ะ
ผมอยากจะบอกว่า CreativeKim กับรับทราบนี่เรามีสัมพันธไมตรีที่ดีต่อกันเพราะฉะนั้นผมฝากความหวังไว้ที่พี่
เอ้ยไม่ห่วง
ถ้าเกิดว่าพี่ชนะผ่าน5
อะไร ทำเป็นพูดซะดีเลย
เดี๋ยวนะหาร5นี่รวมกูไหม
รวมดิ
เอางั้นเอาสิ
ผมเชื่อในพลังของพี่เจง
ก็ดีก็เชื่อกันไป
อ่ะรอดูกันนะ
ไปเฮ้ยหาร5นะหาร5นะหาร5ปาไปเลยปาจานแล้วไปไม่ออกเนี่ยออกคุณพระจัดไปเด้จัดไปเด้ใครที่หนึ่งวะใครที่หนึ่งวะ
เขาก็พลาดเดี๋ยวเขาก็พลาด
มาแล้วที่หนึ่งแล้วที่หนึ่ง
เอาแล้วเอาแล้ว
เฮ้ยสองมันไม่ได้เงินไอ้สัง
เอาแล้วรอบสุดท้ายแล้วรอบสุดท้ายแล้ว
ไปแล้วเฮ้ยจอดทำไมจอดทำไมไป
เฮีย
โอ้คุณพระ
พี่เจงห่าง5ดับขนาดเลย
ชนทำไมวะเรา2กับ3เนี่ยเรามาใส่กันเองทำไม
คือรถพี่มันเกยผมอยู่
มันอ่อนเกยแล้วมันยิงของอัดหลังกูเลย ไปกินน้ำย้อมใจว่ะ
นี่ก็คือทั้งหมดของเราในวันนี้นะฮะงานวันนี้นะก็เรียกว่าสนุกสนาน happy กันเลยทีเดียว
นี่นิดเดียวนิดเดียว
นิดเดียวนิดเดียวจริงๆถ้าเกิดว่ามีแข่งอีกจะมาไหมฮะ
ไม่งั้นเราได้ปาร์ตี้กันแล้ว โอ้ยไม่น่าแล้ว <laughs> มา
มาโอเคฮะยังไงวันนี้ก็ขอบคุณทุกคนที่ท่านจริงนะขอบคุณ POPS มากนะครับที่จัดอีเวนต์กิจกรรมอย่างนี้นะฮะขอบคุณเรา Youtuber ทุกคนที่มาร่วมงานกันวันนี้ด้วยนะสนุกมากสุดท้ายนี้นะอย่าลืมนะครับกดไลค์กดแชร์แล้วก็ Subscribe ของช่อง CreativeKim ด้วยนะครับจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ของเราทุกสัปดาห์นะครับแล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งนะครับเพื่อแจ้งเตือนคลิปใหม่ๆของพวกเราด้วยนะครับผมสำหรับวันนี้นะต้องขอลาไปก่อนแล้วพบกันใหม่คลิปหน้าครับบ๊ายบายสนุกไหมพี่
ไอ้เนี่ยเหรอ
ที่เล่นเมื่อกี้
สนุกไหมสนุกดิสนุกแล้ว
ขอขอบคุณเราพลพรรคความรักความเมตตาทุกท่านนะครับที่เข้ามาร่วมสนับสนุนช่อง CRK กันในครั้งนี้นะฮะในแบบระดับโหยหาแบบร้อนแรงนะฮะก็จะมีบูม WBA Maybe So Black และฟารุโรบินขอขอบคุณที่สนับสนุนกันนะครับ
ทำไมมันยากจัง
ใช้ของ L บนซ้ายอ่ะใช้ของ L บนซ้ายอ่ะ เธอสวย